ดาวศุกร์เป็นดาวลำดับที่สองต่อจากดาวพุธ เป็นดาวที่สว่างที่สุดในท้องฟ้า มีขนาดใกล้เคียงกับโลกของเรา จนได้ชื่อว่าเป็นดาวคู่แฝดกับโลก ใช้เวลาโคจรรอบดวงอาทิตย์ สองร้อยยี่สิบห้า วัน บนพื้นผิวส่วนใหญ่ราบเรียบ ในบางคืนเราสามารถเห็นดาวศุกร์ได้อย่างชัดเจน ทางทิศตะวันตกตอนหัวค่ำ หรือทางทิศตะวันออกตอนใกล้รุ่ง ถ้าเห็นเวลาหัวค่ำเรียกว่า ดาวประจำเมือง ถ้าเห็นทางทิศตะวันออกเรียกว่า ดาวประกายพรึก องค์ประกอบส่วนใหญ่ของบรรยากาศเป็นก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่มีความหนาแน่นสูง ทำให้บรรยากาศมีความกดดันสูง ในบรรยากาศยังมีละอองของกรดกำมะถันอยู่ด้วย ซึ่งถ้าตกลงมาเป็นฝนก็จะทำให้สิ่งมีชีวิตบนพื้นผิวถูกกัดกร่อน